สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาชมสวนของน้องแจ้น้องนะนะครับที่สำโรงนะครับน้องเขาล่าสารไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วยวิธีการฉีดสารทางใบสี่ครั้ง ส่วนนี้ผมเคยมาถ่ายเลยนะครับตอนที่หลังจากเปิดตาดอกไปมันเกิดอะไรขึ้นณวันนี้เราก็ไม่ได้เข้ามาน่าจะประมาณไม่ได้มาถ่ายคลิปได้มาเกือบยี่สิบวันแล้ว ตอนนี้สร้างทรงดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอบต่อไปกำลังจะทำอ้วนนะครับ โดยการใช้ สิบห้า สอง สิบเจ็ดนะครับหนึ่งกิโลครึ่งโบโลแคลสามขีดเมกะซิงสามขีดท็อปเอ็นหนึ่งลิตรแล้วก็เจมิเนตหนึ่งขวดเป็นการทำดอกอ้วนสร้างทรงข้างนะครับก่อนที่จะส่งให้เขาบานเต็มที่นะครับผมจะพาพี่น้องทุกท่านมาดูกันครับว่าณปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันครับ เดินตามมาเลยครับเราจะพามาดูนะครับว่าดอกลำไย ในการสร้างทรงข้างนั้นเราจะทำยังไงกันต่อนะครับแล้วพัฒนาการของเขาเป็นยังไงบ้างพี่น้องทุกท่านตามผมมาเลยครับ ยังไงล่ะครับภาพมุมสวยงามไหมฮะ พี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับใบยังไม่เข้มเท่าไหร่นะครับแต่ดอกมีการสร้างทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดอกมาสวยงามมากเลยตอนแรกๆนะครับก็คือจะผอมหน่อยแต่เราก็ทำอ้วนให้เขาได้ นะครับอันนี้ ครั้งต่อไปนี่เราก็จะสร้างทรงข้างทำอ้วนอีกรอบหนึ่งพี่น้องทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าแดดร้อนในเดือนเมษาแบบนี้นะครับลำไยของเราจะพัฒนาช้าไม่ช้าเลยครับณวันนี้สี่สิบเก้าวัน เฮ้ยไม่ใช่สิสามสิบเก้าวันครับพอล่าวันที่หนึ่งมีนาวันนี้วันที่เก้าเมษาครับ ยังไม่ถึงสี่สิบวันเลยแต่ดอกสวยงามมากๆเลยพี่น้องทุกท่านดูโอ้โหสุดยอดเลยนะดูนู่นนู่นนู่นโอ้โห นะครับเท่ากับแปลงนี้นะครับเปิดตะดอกสองรอบนะครับคุมใบอ่อนสองรอบแล้วก็สร้างทรงดอกรอบนึงเท่ากับฉีดแค่ห้าครั้งเองนะครับ หลังตั้งแต่ทำสารมาฉีดแค่ห้าครั้งเอง มาได้ขนาดนี้แล้ว แล้วนุชดูนะนุช พี่น้องทุกท่านดูนะครับ ที่งองอแบบนี้นะฮะ ยังไม่หยุดยาวนะครับต้องไปต่อ ดอกจะไปต่อประมาณนี้แหละครับและทรงข้างจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องทุกท่าน คลายความกังวลใจได้เลย เป็นยอดก้านแดงนะ เห็นไหมก้านแดงไง
ก้านแดงคืออะไร
ก้านแดงคือยอดที่ส่วนใหญ่ก้านแดงแบบนี้ดอกเขาจะไม่จะไม่ไม่ค่อยอ้วนหรอก
อ๋อ
ใบมันจะแรงแต่เปล่าครับนี่
ใบแรงมา
ใช่ใบแรงมารอยร่องรอยของใบแรงมานะครับแต่ดูนี่ครับปกติมากๆเพราะว่า
อ๋อ ทำไมแปลงนี้ถึงใบแรงนะนะคะ
น้องเขาไม่ได้ทำยอด
อ๋อ
นะครับไม่ได้ทำยอดใหม่
จ้ะ
ก็คือลาดไปเลยลาดไปเลยมันก็เลยทำให้โอกาสใบค่อนข้างแรงแล้วอยากให้ดูข้อเด็ดของสูตรเราก็คือ ชายล่าง
จ้ะ
มาใกล้เคียงกับชายบน
ลงชายหมดเสมอกัน
ลงชายหมดครับ นี่ดูดูต้นนี้ก็ได้จะเห็นว่าลงชายหมดเลย
จ้ะ
นะครับพี่น้องท่านดู นะครับลงชายหมดเลยนะครับ ผมจะย้ำสูตรให้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสูตรที่เราจะใช้ณปัจจุบันนี้คือใช้สูตรอะไรนะครับ สูตรที่ผมจะใช้นะครับ ผมเลือกใช้ปุ๋ยเกรดสิบ ห้า สอง สิบเจ็ดนะครับ สูตรสิบลบห้าสิบสองลบสิบเจ็ดนะครับหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ เพื่อบำรุงดอกของเขาสองครับแคลเซียมโบรอนชื่อโบโลแคลสามขีด สามเมกะซิงสามขีดเมกะซิงคือสังกะสีเดียวนะครับ เป็นสังกะสี อี ดี ที เอ จะช่วยให้เขาเนะ่ะเอาไปใช้งานได้ไว แล้วพัฒนาดอกได้นะครับสี่ก็คือตัวท็อปเอ็นนะครับสามสิบศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์นี่จะเป็นไนโตรเจนค่อยๆปลดปล่อยนะครับ จะทำให้ดอกมันอ้วนขึ้นนะครับทำดอกอ้วนนะครับ และตัวห้าคือเจมิเนตช่วยให้กระตุ้นการแตกให้มันยาวอีกนิดนึงนะครับ ชุดนี้ยังไม่ต้องใส่เชื้อรานะครับ ใส่แต่ฆ่าแมลงฆ่าแมลงตอนนี้ที่มีน่ากลัวก็น่าจะเป็นในกลุ่มของหนอนหนอนคืบหนอนม้วนนะครับ ก็ใช้ได้เลยก็หาซื้อเอาได้เลยตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ไปย้อนดูนะครับ ว่าสูตรคืออะไร เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ฟังข้างล่างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เออ เกือบลืมไป อย่าลืมนะครับ ผมขอฝากนิดนึงคือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปก่อนครับ สวัสดีครับ